สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนในวัยอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปและต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีลงมา สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเล่นแชร์ของพวกเขาว่าจะเป็นยังไง วิธีการโดนโกง การเล่นวิธีการใช้เงินกับรับเงินจะเป็นแบบไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้นครับ
ครับ ผมต้องครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด เป็นนักศึกษาอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ เออชื่ออะไรคะอายุยี่สิบสองปีค่ะ เป็นนักศึกษา
สวัสดีค่ะ ชื่อลี่ค่ะ อายุ สิบเจ็ด เป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจงค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบค่ะ
อ่า ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ อายุ สี่สิบสี่
เคยเคยเล่นแชร์ไหมครับ
เคยครับ
เออไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยค่ะ
แจงเคยมีประสบการณ์เล่นแชร์ไหมคะ
มีค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เป็นประเภทไหน
เป็นออนไลน์ครับ
เคยมีประสบการณ์โดนโกงหรือเปล่า
เคยครับ
เป็นยังไงครับ
ก็แบบว่าจ่ายไปแล้วแบบว่าเขาบิดอะครับ แต่ผมก็ตามด่ามา
เป็นแชร์รูปแบบไหนคะ
ออนไลน์ค่ะ
แล้วเคยมีประสบการณ์โดนโกงไหมคะ
อ๋อ มีค่ะ
เออก็เคยได้ยินนะคะว่าแม่น่าจะเคยเล่น
แล้วพอจะรู้จักหรือเคยได้ยินมาบ้างไหมคะ
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ค่ะ แต่ไม่เคยเล่น
ที่ป้าได้ยินที่ว่าออกข่าวเกี่ยวกับแชร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ค่ะ
แชร์ที่เล่นนี่เป็นรูปแบบได้เงินยังไงครับ
เป็นแบบเป็นเดือนๆนะครับ
แล้วขั้นตอนมันคืออะไรบ้าง
ก็เป็นส่งเงินให้เขาเป็นเดือนละครั้งอะไรประมาณนี้ครับ
แชร์ที่คุณแจงเล่นเนี่ยค่ะ เป็นรูปแบบการได้เงินยังไงคะ
อ๋อ รายเดือนค่ะ
แล้วขั้นตอนคือยังไงอะคะ คือส่งเงินให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหรอคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นการโอนเงินไป
แบบโอนค่ะ
เคยคิดจะลองเล่นดูไหมคะ
อ๋อ ไม่เคยค่ะ ไม่มีตังค์
เออไม่เคยค่ะ
เคยคิดค่ะแต่กลัว กลัวโดนโกง
คนใกล้ตัวหรือคนในบ้านมีใครเล่นบ้างไหมคะที่รู้
อ๋อ มีแม่ค่ะ แม่เคยเล่น
มีนะคะ มีค่ะ
ส่วนใหญ่นี่ได้กำไรหรือขาดทุนเหรอคะ
อ๋อ ได้กำไร
ส่วนใหญ่ได้กำไรหรือขาดทุน
ได้กำไรครับ แต่ตอนนี้ไม่มีกำไรแล้ว
ครับครับแล้วถ้าเกิดต้องเป็นเท้าเนี่ย ต้องเตรียมเงินหรืออะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ต้องเตรียมเงินไว้เยอะๆเลยครับ
ไม่ผมถามต้องอะต้องเป็นเท้าครับ
อ๋อ ใช่ครับ เป็น ครับ ต้องใช้เงินครับ
อ๋อใช้เงินเยอะครับ
ในการเล่นแต่ละครั้งนี่ระยะเวลานานไหมคะ
ประมาณหนึ่งปีถึงสองปี
ก็ถ้าสำหรับผมสองอาทิตย์ก็พอแล้วครับผมรีบผมรีบใช้เงิน
อ๋อเป็นคนร้อนเงินเหรอ
ใช่ผมร้อนจัดเลย
อืม
คิดว่าถ้าวันหนึ่งสนใจเนี่ยค่ะ คุณออยอยากจะเริ่มจากตรงไหนดี
ก็น่าจะต้องถามคุณแม่ค่ะ
ก็คงถามแม่มั้งค่ะ
จากวงที่คนที่เราสนิทแล้วก็เชื่อถือได้ก็คือเพื่อนสนิทอะไรประมาณนี้
ก็ไม่ลองอยู่ดีอะค่ะ น่าจะไปหางานอื่นดีกว่า
ไม่ค่ะ เพราะเห็นโดนโกงเยอะ
ไม่เล่นดีกว่า
เออก็น่าจะไม่เล่นนะคะ เพราะว่าข้อที่ที่ได้ยินมาข้อเสียคือมีคนโดนโกงค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม เก็บเงินดีกว่าลูก ไม่เล่น เพราะเราเรากลัวเงินเราสูง
อืมไม่กล้าค่ะ เพราะว่าถ้าเทียบกับค่าขนมแล้วก็ไม่พอกินแล้วค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบการเล่นแชร์น้องลี่คิดว่ามันเป็นการลงทุนหรือเป็นการหลอกลวงคะ
ก็ได้ทั้งสองอย่างนะคะ แต่น่าจะโดนหลอกมากกว่า
มัน มันสองแง่สองงามนะคะ มันขึ้นอยู่กับกลุ่มบุคคลด้วย
เออในความคิดคิดว่าน่าจะเป็นการหลอกลวงค่ะ
ทำไมอะคะลองอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็ก็คงเป็นข้อเสียค่ะที่ได้ยินมาบ่อยๆ ก็เลยไม่กล้า
แล้วที่เคยโดนโกงนี่คุณแจงมีการจัดการยังไงอะคะกับคนที่โกง
ก็ก็คือไก่เกลี่ยทยอยทยอยคืนมาให้
อ๋อ เป็นคนรู้จักกันเหรอ
จ้า
แล้วโดนโกงแล้วดำเนินการยังไงต่อครับถ้าสมมติถ้าโดนโกง
ก็ผมก็ตามด่ามันไปเรื่อยครับจนมันคืนอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมรีบ
โอเคครับ
ฝากข้อคิดอะไรไว้สักหน่อยไหมคะกับอายุเท่านี้จะลงทุนเล่นแชร์หรือว่าเผื่อมีคนโดนชักชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ให้หาข้อมูลให้ดีๆค่ะ ก่อนจะลงทุนอะไรสักอย่าง
อืมโอเคขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
อืม
ครับป้าผมครับ
ครับ
อ่าแล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับ เนื้อหาที่คุณจะได้รับชมไปรู้สึกยังไงครับ ส่วนตัวผมแล้วผมว่ามันดีนะครับ เพราะผมเล่นแชร์ ผมครับ